ก็ถามหาปลาเขาบอกว่ามีปลาด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นระหว่างทางก่อนจะถึงปลายดอนแบ่ง ก็ไปดูปลา ผมอยากจะกินปลามาก ถ้าเกิดเขาขายไม่แพงว่าจะซื้อแล้วก็ให้เขาทำให้กินได้ป่ะไม่รู้ อยากกินปลา นี่เป็นบ้านที่อยู่ที่ดอนแบงนะครับอาชีพส่วนใหญ่ก็คือหาปลา นี่เด็กๆอยู่กันอย่างนี้ สบายดี สบายดีเจ้า มีปลาตัวใหญ่ไหมเจ้า
นี่
ขอดูหน่อยขายโลเท่าไหร่
โอ้โหตั้งแต่
ไม่ได้ขายเป็นกิโลขายเป็นตัว
ตัวตัวเท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
ปลาปลาอย่างนี้ไปทอดกินได้ไหม
ได้ค่ะได้
แล้วพี่มีข้าวไหมเนี่ย
มีมัน
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวอ่ะค่ะ
ล่ะ ผมซื้อแล้วให้พี่ทอดให้กินได้ไหม แฟนที่ไม่อยู่อ่ะ
โอ้แฟนไม่มีเลย แฟนเสียไปตั้งสี่ห้าปีแล้ว
บอกผมหิวมากเลยผมไม่ <laughs> ผมอยากกินปลาแต่ว่าเฮ้ยจากจากนี้ผมไปไปที่หลีผีไกลไหมครับ อีกไกลบ่
ไม่ไกลหรอกค่ะประมาณเท่าไหร่นะประมาณสิบกว่ากิโลนี่แหละ
เหรอโอ้ลงยากบ่โชว์หน่อยดิโหทำไมต้องไปซ่อนขนาดนั้นน่ะ ซ่อนบ่
ต้องสอนแหละเอาไว้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
ปลาสวย เขาไปหาปลาด้วยวิธีไหนมาเอ่ย
ไปตึกแหนะคะ
แหบ่
จ้ะนู่นตัว
โอ้ยกดูเด้
ยกขึ้นเบิ่งอันนี้ยกขึ้น
โอ้ตัวใหญ่ ขายตัวเท่าไหร่ ลดหน่อยได้บ่ขอดูใกล้ๆ <coughs>
มีน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปซื้อร่าน้ำมันไม่ยากหรอกหิว
ประมาณ
ไหนโอ้นี่ปลาเพลี๊ยบ่
จ้า
เออ
นี่เพราะว่า
เอาเอาตัวใหญ่ๆหรือว่าจะเอา
เอาตัวใหญ่สุด เอาตัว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 เท่าไหร่นะ
ตัวใหญ่สามสิบ
แล้วตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กเหรอเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้มันค่ะ
ตัวตัวนี้ก็
เอามาตัวหนึ่งอ่ะ ตัวกำลังดีอ่ะสามสิบก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต่อ
<laughs> โอ้ยกว่าจะหาได้
เออเอามาเอามาตัวหนึ่งนะมาจะมาทอดกิน